ขอกราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสแล้วมาดูนานาก็สูบน้ำ ใส่อ้อยนะครับผม อ้อยไม่ขึ้นต้องสูบน้ำใส่นะครับผมพอดีแรงจัดนะครับผม นี่นะครับผม ชมบรรยากาศ ปลูกอ้อยนะครับผม
เฮ้ยเห็นนี่นะ
ไม่มีครับผม ชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปแล้วครับผม ในเมื่อฝนฟ้าไม่อำนวยก็ต้องสูบน้ำใส่กันแล้วนะครับผม อ้อยอยู่ข้างหลังเซียนโป้นะครับเพิ่งปลูกใหม่มันไม่ขึ้นก็ต้องสูบน้ำใส่นะครับผมขึ้นน้อยครับผม
น้ำก็ไม่มี
ปีนี้แล้งจัดครับผม จะต้องอาศัยน้ำบ่อน้ำสระช่วยนะครับผม กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มารับชม บรรยากาศ ยามเย็นๆหน้าเขารับงากำแพงเพชรนะครับผม โดยการสูบน้ำใส่ไร่อ้อยนะครับผมเพราะอ้อยมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นี่นะครับผม อ้อยเขารับงาก็นู่นนะครับผม ไม่รู้เห็นเปล่าครับผม คงจะไม่เห็นนะครับผม นี่นะครับผมป่าอ้อย มาชมเลยครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผมเช่นเดิม ไม่ค่อยจะมีอะไรมากครับผม
น้ำโล
เอาจนหมดสระนะครับผมเอาจนกว่าจะได้นะครับผม สงสัยจะหมดสระนะ
ข้างหน้าข้างหลัง
หลังหลังหลัง นี่นะครับผม เดินสายน้ำใส่อ้อยเพราะอ้อยไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่บรรยากาศป่าข้าวนะครับผม ป่าข้าว อันเขียวชอุ่ม อาศัยต้นทุนเยอะหน่อยนะครับผม ปีนี้ ป่าข้าวอันเขียวชอุ่มอาศัยต้นทุนเยอะหน่อยนะครับผมเพราะฝนฟ้าไม่อำนวยครับผมเราก็ต้องช่วยกันเลย นี่นะครับผม และนี่ข้างหลังเสี่ยโป้เขาก็สูบน้ำใส่อ้อยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้มารับชม หยอดน้ำอ้อยกับสูบน้ำใส่ข้าวนะครับผม ขอกราบสวัสดีอีกสักครั้งนะครับผม สวัสดีครับ